ดูว่าทำไมตัวนักเตะทำไมดูโหดจัง อันนี้ฤดูกาลที่สามนะครับ สะสมตัวมาเรื่อยๆก็เลยดูโหดนะครับ ดูเยอะ แฟนบอลทีมอะไรครับคุณไก่ อ๋อ เป็นแฟนแมนยูครับ ของแท้ทีมเดียวเลยครับ แต่ก็มีเชียร์ ก็คือไม่ได้เชียร์ มีดูทีมอื่นด้วย อย่างแมนซิตี้ก็มีดูนะ เพราะว่าบอลสวยงาม แต่ก็ไม่ได้แบบ เป็น เป็นบางเกมที่ดู แต่แมนยูนี่อยู่ในใจเสมอครับ นี่งั้นผมออกแล้ว อ้าว ผมเป็นแฟน แฟนเลยนะ <laughs> ไอ้นี่บัง แฟนมาดริด โอ้ ผมก็เชียร์ครับมาดริด ของสเปนนี่ดูมาดริด เพราะว่าเด็กแมนยูไป ไปอยู่ อ่า มาดริดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นบอลเยอรมันก็จะเชียร์บาเยิร์น ตอนนี้ก็มีอีกทีมคือ เอ่อ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อืม ลีก ลีกเอิงก็จะเป็นปารีส <laughs> เนี่ย มันจะมีหนึ่งทีมสำหรับของทุกลีกนะครับ ที่ เอ่อ เชียร์ แต่ที่ดูเกือบทุกเกมก็คือแมนยูนี่แหละ โอเคไปกันต่อนะครับ พูดคุยได้ครับ ดีๆ ให้ได้ เอ่อ ไม่เหงานะครับ จริงจังแค่ไหนครับ ทีมเดียว อ๋อ เอ๊ะ ไอ้ตรงนี้มันบังเดี๋ยวนะ ผมขยายไปผม อ๋อ เด็กแมนยูเหมือนกันใช่ไหมครับ อืม ดีครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า เอ่อ ใครจะมาคุมทีมต่อนะครับ ไม่สรุปสักที คนอื่นเขาซื้อตัวนักเตะไปแบบ อืม เยอะแยะแล้วครับ แมนยูยังไม่สรุปผู้จัดการทีมเลยอะ โอเค เราไปกันต่อนะครับ เราไม่อัด เราไม่อัดหนักนะ เดอะบอย โรดี้ อัลวาเรส โอเค รีบูทครับ ปลุกผีต้องใช้ <laughs> ไม่ไหวมั้ง จริงๆก็ ทูเคิลก็โอเคนะ แล้วก็ ซาบี้ อันนี้อาจจะเป็น เป็นไปได้ยาก ใจจริงอ่ะ เด็กแมนยูอ่ะ อยากได้ซีดานคุม แต่มัน มันเป็นไปได้ยาก มาก ด้วยสภาพทีมณตอนนี้ ด้วย เงิน ด้วยหลายๆอย่าง เออซีดานคงไม่มาแบบทิ้งชื่อที่แมนยูอะ แล้วยิ่งตอนนี้ยัง พูดอังกฤษยังไม่คล่องนะ สตีฟ อ๋อ แมคคาเรนเหรอ ผมว่าถ้า ถ้าแมคคาเรนกับสตีฟบุ๊กอะไรเงี้ย เอา เทนฮากคุมต่อดีกว่า จะได้ อ่า อะไรนะ จะได้ดูแบบจริงๆจังๆแล้วทีว่า เอ้ย ถ้าทีมมาครบๆเนี่ย เทนฮาก เอ่อ จะมี เขาเรียกอะไร มีฟอร์มที่ดีไหม มีแนวทางการเล่นที่ดีไหม สำหรับผม ณ ตอนนี้เหรอ จริงๆอยากได้ อ่า เดซบี้นะ ว่างงานอยู่ด้วย แต่ก็แล้วแต่บอร์ดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่า น่าจะบุกมันอะถ้าเดซบี้มาคุม ขนาดในเกมคุมพอร์ตมัธยังแบบ โห เล่นด้วยยากมากเลย แล้วคุณไว้ครับ อยากได้ใคร อยู่ลูก ฟรีคิก เปิดมา อืม เป็นลูกเตะมุมแมนยูนะครับ อืม อีวานเก็บบอลได้ อืม ยังบดติดนะครับ ฮาลัน ทำเกมสวนกลับขึ้นมา เวียดตัดบอลไม่ได้ โอ้โห ใบเหลืองแล้ว ฟังไม่ได้ด้วย ต้อง อยากได้อันเช โอ้ โห ถ้าได้อันเชนี่ ผมว่า พลิกฟื้นมาได้เลยแหละ ขนาดมาคุมเอเวอร์ตันรอบนั้นยังโอ้โห ยังแบบเทพเลยอะ ดันโดน แค่นะมาดริดดึงตัวกลับ เอเวอร์ตันเป๋เลย อันเชนี่ยอมจริง แกเก่าด้วย แล้วก็บารมีมีอายุเยอะแล้วด้วย คุมทีมมา เกือบหมดแล้วมั้ง ได้แชมป์มาโอ้โหล่าสุดก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมแบบ โดน โดนกดตลอด สุดท้าย ก็ ทำไปทำมานี่เอ่อได้ลูกชนะมาเรื่อยๆเลยครับ แมตช์มาดริด เห็นว่าแกพกลูกซอง <laughs> น่าจะเป็นงั้นนะครับ นักเตะกลัว นักเตะมีชื่อแต่ละคนนี่กลัวแกหมดเลย แต่เห็นฝีมือตอนมาคุมเอเวอร์ตันแล้วโหสุดยอดเลยอ่ะ อันเชนี่ เก่งของแท้ แมนยูทำเกมขึ้นมานะครับ สกาบานี่ แมนยูก็ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังสู้ได้อยู่นะ กิริตเปิดมาอืม แมนยูตัดบอลมาซูเล่ พิมปง พิมปงเปิด อีวานเฟอร์กูสัน แมนยูนำหนึ่งศูนย์นะครับ ข้างบ้านด่าไปเนี่ยเสียงดังเชียว ซีดานว่างมาสามปี นี้ไม่หลงไม่ลืม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ เห็นมีข่าวว่าแกจะกลับมาคุมทีมอยู่แล้ว อีกแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะมาคุมทีมไหนนะครับ เมาส์ ส่วนกลับขึ้นมา อยากให้มาแมนยูจังเลยอะซีดาน แรชฟอร์ดทำเกมขึ้นมาเวียดเปิดอีวาน อยู่ดีแมนยูก็เล่นดีขึ้นมาซะงั้นนะครับ พอมี กองเชียร์เพิ่มเข้ามานี่แมนยูนี่ได้ใจเลยนะครับ ในเกมถ้านักเตะหมดใจ ใช่ ใช่ครับ อ๋อ หมายถึงถามผมใช่ไหม ในเกมถ้านักเตะ หมดใจผมขายครับ ไม่ไม่เอาไว้ครับ ถ้างอแงอะไรเงี้ย ไม่ซีเรียสเลย เราหานักเตะใหม่ได้เสมอครับ แต่ถ้าแบบนักเตะสำคัญจริงๆก็พยายาม พยายามคุยก่อน แต่ถ้ามีปัญหามากก็ขายครับ นักเตะแมนยูนี่ขายกันหมดแล้ว เหลือที่เหลือนะครับ แมนยู ชุด ชุดเดิมก็จะมีเมาส์ มีแรชฟอร์ด มีกานาโช แล้วก็ไมนู นอกนั้นขายไปแล้ว อันนี้สร้างทีมใหม่ โอดาวิเจ็บ ไอซิตี้เรียกลูกทุ่มนะครับ คุณปง ชูเล่ โมเชล่า ผมเรียกคุณวูฟด้วยน่าจะฟังดูดีกว่านะ คุณวูฟ เอ่อ ได้เล่น เอฟ เอ็ม หรือเปล่าครับ น่าจะเป็น เล่น เอฟ เอ็ม เหมือนกันนะ ดาวิดลากขึ้นมา เปิด อืม ปัด เป็นเกมสวนกลับของแมนซิตี้นะครับ ฮาลัน อุ้ย super save ของคอซ่าครับ อันตรายละ เล่นครับตอนนี้ สิบห้า ฤดูกาล ยุคเด็กใหม่หมดแล้ว โอ้ย โหเล่น เล่นยาวนานมาก สิบห้า ฤดูกาล โอ้ย โรเบน ดิอาร์นะครับ มงตีเสมอให้แมนซิตี้ เอาจนได้ โอ้คุม สิบห้า ฤดูกาล ได้กี่แชมป์ครับเนี่ย อีเด็กเกิน อ๋อ แต่เด็กเกิดใหม่นี่ เรียกว่าอะไร เด็กเกิดใหม่นี่ เอ่อ สแตทค่อนข้างเทพนะครับ แต่เราก็ไม่แค่แค่ไม่คุ้นชื่อเฉย แต่เกิดใหม่นี่โคตรเก่งเลยอะ อืม คอซ่ารับไปได้นะครับ สกาวินี่หกจุดห้า เดี๋ยวบอยบุกขึ้นมา อย่าพูดถึงเลยครับ ได้กลางๆ อ้าวเหรอ <laughs> เด็กเกิดใหม่ของผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะ เก่งเลยแหละ อาจจะไม่แบบสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่เคยให้ลงเล่นแล้วนะครับ ก็เล่นโอเคอยู่ แต่ก็ยังปล่อยอยู่เพราะว่าอายุเพิ่งสิบเจ็ดเอง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่บอกให้ซูเล่จับ อ่า แมนยูบุกขึ้นมา แรชฟอร์ด เวียต เอ็มบัปเป้ ได้มาตอนอายุสาม โอ้โห แต่เอ็มบัปเป้โหดจริง แต่โอ้โห ทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยแพง ต้องแบบหมดทีมสนใจหรือหมด passion แล้วอะเราถึงจะได้มานะครับ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นนี่ซื้อได้ง่ายอยู่นะ ภาคนี้นี่ซื้อยากมาก โอ้โห เบอร์เรโด มันเป็นซูเปอร์เซลของคาตาร์นะครับ เอ็มบัปเป้นี่ผมซื้อซื้อทุกภาคนะ มีภาคนี้แหละซื้อไม่ได้ แตะไม่ได้เลยอะอายุไม่เกินสามสิบสี่หมดสิทธิ์ซื้อ อ๋อ ก็ว่างั้นแหละ แต่เอ็มบัปเป้นี่แบบในเกมกับตัวจริงนี่โหดจริง ดาวิด กิลมาโด ซูเล่ ยาเมา กานาโชดีกว่า กานาโชแล้วกันโอเค ไปกันต่อนะครับงานอยู่ทำเกมบุกเข้ามา ซาวินี่ เน้นนักเตะพลังหรือวิชั่น เออผม ผมเน้นแล้วแต่เขาเรียกอะไร แล้วแต่ตำแหน่งมากกว่า ถ้าตรงกลางก็ อ่า ไม่ได้เน้น vision นะครับ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ เน้นการผ่านจ่ายบอลผ่านบอล first touch มากกว่า ส่วนเกมรับก็จะเน้น tackling เอ่อ marking หม่งอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ ส่วนสายพลังอันนี้ไม่ค่อยเน้นนะครับ แต่มันมีอยู่แล้วเมาส์เนี่ย เมาส์สายพลัง อืม ล้ำหน้านะครับ สู้ๆสู้ๆอืมโอเค ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้แมนยูมีโอกาส เก้า ครั้ง เข้ากรอบ สาม ครั้ง ได้มา หนึ่ง ประตู แมนซิตี้มีโอกาส แปด ครั้ง มีเข้ากรอบ ห้า ครั้ง ได้มา หนึ่ง ประตูเหมือนกัน ดูแล้วเรามีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับ เวียต เอซูล่า เมาส์ แรดฟอร์ด ยิง อู้ยชนเสา โอ้ยซ้ำเรียบร้อย แมนยู ขึ้นนำนะครับ สองหนึ่ง เมาส์ในเกมใช้ได้ นอกเกม อ๋อ ใช่ ในเกมเนี่ยเมาส์สุดยอดเลย box to box อืม ยิงชนเสา อีวานเฟอร์กสัน ซ้ำนะครับ โอ้ลุ้นแฮตทริกนะครับ อีวาน ชื่นชมนักเตะนิดนึงแมนยูตัดบอลได้เมาส์จริงๆ ถ้านอกเกมก็อาจจะเก่งนะ แต่เจ็บนานไปหน่อย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ลง อีวานซื้อมาแพง อ๋อ ของผมอะ โชคดีตรงที่ว่าอีวานเนี่ย อันนี้ภูมิใจมาก เพราะว่าฤดูกาลแรกไบรตันตกชั้นนะครับ แล้ว เอ่อ ลอง ลองยื่นไปเล่นอะ ลองยื่นไป ยี่สิบแปด ล้าน อ้าว บอร์ด ไอ้อะไรนะ ทีมไบรตันรับเฉย ก็ผมก็เลยได้มาแค่ ยี่สิบแปด ล้านครับ เซฟอื่นนี่ต้องซื้อมาอย่างน้อยก็ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านนะ อันนี้แบบงงเลย ลองยื่นไปเล่นเพราะว่าไม่คิดว่าจะ จะซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันแพง ลองยื่นไปเอา สโมสรรับ เพราะงั้นรับเราก็สบายเลย ซื้อมา ยี่สิบแปด ล้านเอง แมนยูตัดบอลได้ ตอนนี้โมเมนตัมมาที่แมนยูนะครับ แม้ว่าแมนซิตี้จะครองบอลมากกว่า แต่ก็ พอๆกัน อ่า เป็นฟรีคิกของแมนซิตี้ครับ โอ้โห เกือบไปนะครับ โอ้โห ตัดบอลมาได้ เอาแล้ว ยังเป็น super save ของคอสซ่าครับ อีวานเนี่ยเป็นตัวโกงจริง แต่ ต้องลองซื้อตอน ฤดูกาลแรกครับ ไบรตันตกชั้น อันนี้ได้ถูกอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่า ถ้าสมมติเซฟหน้า จะได้หรือเปล่า ยี่สิบแปด ล้าน อาจจะไม่ได้ บังเอิญได้ โอ้ เมาส์หมดแรงแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ เมาส์หมดแรง เมนูมาช่วยวิ่งนะครับ มูเซล่า อืม อย่าเมาเล่นได้ไหม อย่าเมาเล่นได้นะ โอเค เปลี่ยนตัวมาช่วยช่วยไล่บอลนะครับ อืม ช่วงนี้คอสตา top form นะครับ มาอยู่ลูกฟรีคิก เวสเปิดมา อืม ยังเป็นลูกเตะมุมแมนยูครับ อ่า ถ่วงเวลา สไตล์นะครับ ใกล้ๆหมด ใกล้ๆหมดเวลานี้เราถ่วงเวลาไว้ก่อน คิวเดอร์เปิดเตะมุม อืม กาโชเก็บบอลได้ เปิดกลับมาไมนู กลับมาที่คอซ่าเลยนะครับ อืม ต้องใจเย็นๆ พิมพ์ปงเลยทุ่มมา โอ้ เมนูปัด เอ้ย เมนูเปิดมา กิโมโด อืม ยังได้อยู่นะครับ กิโมโด ลากเข้ามา เปิด อืม ยังเป็นลูกเตะมุมแมนยูนะครับ ใช้เวลาให้คุ้ม ไม่รีบ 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 คิวโดเปิดเตะมุมมา อืม อีวานมงข้ามขานะครับ เป็นฟรีคิกของ แมนซิตี้ ล้ำหน้าไหมโอ้ย ไม่ตรงกรอบนะครับ นี่เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะกลับไปที่สมดุล เฮ้ย ตกใจ ยังได้อยู่นะครับ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ คอซาเปิดยาวขึ้นมา อืม เก็บบอลมาได้นะครับเป็นเกมสวนกลับอ๋อแมนยูตัดบอลมา อย่าเมา อย่าเมาโอ้โหจ่ายลอยขามานะครับกานาโช เปิดอืม จุดโทษ หรือไง อุ้ยจุดโทษ yes ใครยิงอะดิ แรดฟอร์ดยิงอีกแล้วเหรอ โอ้โห ในที่สุดแมนยู นำสามหนึ่งนะครับ เป็นไปได้ โอ้ การเปลี่ยนตัวและการแก้เกมเราเข้า เข้าทางนะครับ แต่ต้องชม อีวานเฟอร์กูสันนะครับยิงคมจริง ยังยังไม่จบเกมนะครับ ทดเวลาเจ็ดสี่นาที ใจเย็นใจเย็น แมนยูลูกฟรีคิก แรดฟอร์ด อืมล้ำหน้า อ๋อ โอ้เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับฟรีคิกปันติดกำแพง อ่ายิงได้ลูกเตะมุมยิ่งสบายนะครับถ่วงเวลาไปยาวๆ อย่างน้อยก็ยี่สิบวิสามสิบวิอ่ะ เอออ่ะอืม โอ้โห แมนยูเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ครับ สามหนึ่ง โอ้ย ภูมิใจ ชื่นชมนักเตะนะครับ แมนยู ยังนำเป็นเจ้า <coughs> ยังนำจ่าฝูงครับ